แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กศน.ตำบลทับมา สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองระยอง สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดระยอง ตั้งอยู่ณเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดทับหนึ่ง วัดเขาโบสถ์ หมู่ที่เจ็ด ตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์การก่อสร้างอาคารเรียนจากพระครูปลัดดอกเตอร์อภิชัย อภิชโย เจ้าอาวาสวัดเขาโบสถ์ งบประมาณก่อสร้างอาคาร สองล้านห้าแสนบาท เพื่อเป็นศูนย์กลางในการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน กศน.ตำบลทับมา มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน แปด หมู่บ้าน มีประชากรรวม หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คน มีจำนวนครัวเรือน แปดพันสิบเอ็ด ครัวเรือน ภายใต้การบริหารงานของนางวรมนรัตนจีน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองระยอง บุคลากรที่ปฏิบัติงานกศน.ตำบลทับมาได้แก่ นางสาวสุพิชาบำรุงสุนทร ตำแหน่งครูกศน.ตำบล กศน.ตำบลทับมา ได้นำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานให้เป็นกศน.ว้าว และเป็นกศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลทับมา พัฒนาความรู้และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีการเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนำมาจัดทำแผนพัฒนา และนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน นำข้อมูลการบริหารจัดการ มีฐานข้อมูล และรายงานผลใน ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างครบถ้วน กศน.ตำบลทับมา มีการจัดการเรียนการสอนที่กศน.ตำบลเป็นประจำ มีผู้เรียนหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน ห้าสิบห้า คน มีผู้เรียนเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ร้อยละหนึ่งร้อย ที่สำคัญนั้น นักศึกษากศน.ตำบลทับมา ได้รับเกียรติบัตรคะแนน เอ็น เน็ต สูงในระดับม.ปลาย กศน.ตำบลทับมา ได้สร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ และประสบความสำเร็จ นักศึกษาของกศน.ตำบลทับมา เป็นผู้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และมีส่วนรับผิดชอบต่อการทำงานเพื่อสังคม
มีความภาคภูมิใจนะครับที่ ได้เป็นลูกศิษย์ของกศน.มานะซึ่งเหมือนกับว่า ทำให้ผมเป็นเป็นบันได บันไดที่ผมสามารถไต่เต้าไปสู่การศึกษาที่ที่ดีนะครับ
ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลทับมา มีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย สภาพแวดล้อมภายในได้ออกแบบให้เป็นสีสันของดอกไม้แห่งการเรียนรู้ Flowerland แสดงถึงความสดชื่น และสีสันของดอกไม้ยังทำให้บรรยากาศภายในห้องเรียนสวยงามมีการแสดงข้อมูลตามบริบทของกศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน มีข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศของตำบลที่ทันสมัย สวยงาม มีความรู้ที่แฝงอยู่ในการจัดสถานที่ที่สวยงามผ่อนคลายอยู่ในทุกจุด มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ มีบริการสถานที่สำหรับอ่านหนังสือ ทำกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ได้มีกศน.เข้ามาใช้พื้นที่ในวัด แล้วก็มันไม่มีความเหมาะสมพื้นที่ ทีนี้ก็เห็นเด็กๆเขาตั้งใจเรียนกัน เจ้าหน้าที่ครูอะไรเนี่ยเขาก็มีความขมีขมันดี แล้วก็เห็นความตั้งใจหลายๆอย่างก็เลยมีความรู้สึกว่า เราน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาให้มันเป็นดูเป็น กิจจลักษณะ เป็นพื้นที่ของในวัดเนี่ยให้ จะทำอาคารเรียนก็ทำให้มันเป็นกิจจลักษณะให้มันเป็นอาคารเรียนให้มันเหมาะสม กับ การเรียนการสอน มันจะได้มีระบบมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันต้องทำอะไรแล้วเนี่ยเราก็อยากทำให้มัน มีความ มั่นคงมีความยั่งยืนแต่ความยั่งยืนนี่อยากให้มันตลอดไปไง ก็เลยตัดสินใจว่า เอาละงั้นก็เอาสร้างอาคารขึ้นมาสักหลังหนึ่งดีกว่า เพื่อสร้างความชัดเจน ในเรื่องของการเรียนการสอนให้มันคมชัดขึ้นมาอีกแล้วก็ มุ่งหวังว่า เป็นการให้โอกาส กับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีโอกาส ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเด็กในพื้นที่ก็ได้มีโอกาสเรียนหนังสือได้มีโอกาสเข้าวัด ได้ได้ ได้รู้จักวัฒนธรรมเดิมๆเหมือนสมัยก่อนว่า โรงเรียนเนี่ย เด็กอะไปโรงเรียนที่วัด ก็เลยมองเห็นว่าการที่เราอยากเอาโรงเรียนกลับมาไว้ในวัดอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีงาม
ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities กศน.ตำบลทับมา มีกิจกรรมการเรียนรู้ มีความทันสมัย มีการจัดการเรียนรู้เชิงประจักษ์ โดดเด่น เห็นชัดได้จากการที่ครูกศน.ตำบลทับมาเข้ารับพระราชทานโล่ชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์และร่วมจัดนิทรรศการชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์ ณ โรงเรียนกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี เป็นผู้ดำเนินการโครงการเสริมสร้างความรู้การจราจร ใส่ใจความปลอดภัยบนท้องถนน เพื่อปลูกฝังนิสัยความมีระเบียบวินัย และเคารพกฎจราจรให้กับผู้เข้ารับการอบรม และโครงการนี้ได้รับคัดเลือกเป็น Best Practice ของกศน.ตำบลทับมา ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีการพัฒนาตนและสามารถทำงานเลี้ยงชีพ เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของตนเอง มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการเพิ่มช่องทางการค้าขายออนไลน์ให้กับประชาชนและกลุ่มอาชีพต่างๆ จัดการศึกษาตามอัธยาศัยในหลากหลายรูปแบบ มีการจัดทำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บริการหนังสือที่บ้านหนังสือชุมชน รวมถึงจัดกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่สี่ มีภาคีเครือข่ายที่สามารถส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลทับมา มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน มีสารสนเทศ แหล่งเรียนรู้ในตำบล มีภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต อาทิ เทศบาลตำบลทับมา โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลทับมา โรงเรียนชุมชนทับมา ตำรวจ ผู้นำชุมชนร่วมวางแผน ร่วมจัดกิจกรรม ร่วมนิเทศ ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งอาสาสมัครกศน.ตำบล ในการช่วยพัฒนากศน.ตำบล ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ครูกศน.ตำบลทับมา วางแผนการนำนวัตกรรมเข้ามาจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับสภาพบริบทของชุมชน จัดสร้างนวัตกรรมเครื่องฟอกอากาศ ซึ่งบริบทของชุมชนเขาโบสถ์มีสถานที่ติดกับบริษัทบริหารและกำจัดขยะจังหวัดระยอง ทำให้ในบางวันมีความกดอากาศต่ำ หรือหลังฝนตกจะมีกลิ่นขยะโชยมา ทำให้ประชาชนต้องได้รับกลิ่นไม่พึงประสงค์อยู่ทุกๆวัน กศน.ตำบลทับมา น้อมรับและมุ่งมั่นปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กระทรวงศึกษาธิการอย่างเต็มความสามารถ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและผู้รับบริการ และจะพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด